สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่คือรายการ Forex Racing ครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทดลองเทรด Forex นะครับ สามารถเปิดบัญชีตามลิงก์ใต้คลิปตัวนี้เลยนะครับ มีทั้งลิงก์สมัครและลิงก์สอนวิธีการเปิดบัญชีด้วยนะครับ ส่วนใครที่สมัครแล้วนะครับ จะมีสิทธิ์ได้เข้ากลุ่มไลน์นะครับ แล้วทางเราจะมีคลิปอัปเดตให้เรื่อยใครสนใจก็สมัครได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ มีการบ้านอยู่หนึ่งคู่นะครับ ที่ กราฟของเขาเข้ากับหน้าเทรดของเรานะครับ ในการเทรดโดยวิธี hedging นะครับ เพราะว่า สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อวันพฤหัสมีข่าวนะครับ ก็ ทำให้ ยู เอส ดี แข็งค่านะครับ คู่เงินต่างๆก็เลยเสียทรงเกือบทั้งหมดเลยนะครับผม วันนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งคู่นะครับสำหรับเอาไป ฝึกเฝ้าหน้าเทรดกันในสัปดาห์หน้านะฮะ โอเคครับ เรามาเริ่มที่คู่ EURCHF นะครับ ก็ ใน Time Frame Day นะครับ ในภาพรวมเขาวิ่งในกรอบเอ่อ Sideway down ตาม channel นี้เลยนะครับ ถ้าตามทฤษฎีดาวของเรานะครับ ก็จะมองว่า lower high นะฮะตรงนี้นะฮะ lower high แล้วตัวนี้ก็จะเป็น lower low นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น lower high แบบนี้นะครับ มาเรื่อยๆนะฮะ โอเค เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะครับ เมื่อเราดูเทรนเสร็จแล้วนะครับ ดู การสวิงของราคา ดูเทรนในภาพรวมเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะหาจุด hedging กันนะครับ จุด hedging เราก็คือตัวนี้นะครับ การตั้งราคาจุด hedging เราก็จะตั้งเหนือปลายไส้ราคาเนี่ยหลบนิดหน่อยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สามห้าศูนย์ นะครับ โอเค เมื่อได้จุด hedging แล้วนะครับ ตอนนี้กราฟเนี่ย เขากำลังมีการพลิกกลับขึ้นไปของราคานะครับ เพราะฉะนั้น ต่อไปก็คือเราจะรอนะครับ ในสัปดาห์หน้าคือเราจะรอกราฟเข้าวิ่งเข้ามาในโซนก่อนนะครับ ต้องให้ราคาวิ่งเข้ามาในโซนก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะไปหาจุดเข้าใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับผม ส่วนโซนราคาที่ผมทำไว้นะ จากจุดนี้นะฮะ ถึงจุด hedging เนี่ยอยู่ประมาณหกร้อยจุดนะครับ นี่คือโซนที่เราจะสามารถ เข้าออเดอร์ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าพอราคาเข้ามาแล้วกด sell ไปเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า เราต้องไปดูpattern การกลับตัวของราคาใน time frame หนึ่งชั่วโมงด้วยนะครับ แต่สำหรับภาพรวมใน time frame day ก็คือประมาณนี้นะครับ รอราคาเข้ามาในโซนก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะเข้าไปดูในหนึ่งชั่วโมงกันนะครับ ต่อไปเรามาดูเข้ามาดูในหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนแรกนะเราดูภาพรวมของ EURCHF ก่อนนะครับ ก็คือเขาจะมีการกลับตัวในโซน เอ่อ ในโซนราคานี้นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย ชุดนี้มีการกลับตัวของราคานะครับ ก็คือมีการลงเด้งแล้วก็ลงนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ลงเด้งแล้วก็ลงนะฮะ ต่อไปเรามาดูที่หน้าปัจจุบันของเรา อันดับแรกเมื่อราคาเข้ามาในโซนแล้วใช่ไหมครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ย ก็ overbought แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เราจะยังไม่ได้เข้าออเดอร์นะครับ เพราะว่า เราจะรอจนกว่ากราฟเขามีการกลับตัวของราคานะครับ ก็คือมีการลง เด้งลงแบบนี้นะครับ แล้วการกลับตัวของราคาในเล่นขา sell ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดทุน ของการกลับตัวแต่ละอย่างเนี่ยก็จะต่างกันนะครับผม แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับตัวในลักษณะไหนนะ เราเราต้องเข้าไปฝึกในการหาจังหวะเข้ากันนะครับ และทีนี้ก็จะมีบางครั้งนะครับ มีคำถามว่า ก็ในเมื่อราคาเขากลับมาในโซนแล้ว แล้วสิ่งที่กลับตัวเดิมที่เคยคาดการไว้เนี่ย ของเดิมเนี่ย ก็มีอยู่ ว่าเขาเข้ามาแล้วเขาก็จะกลับตัวแล้วก็ลงได้เนี่ย ทำไมตอนราคามันลงไปลึกๆเราไม่ sell เลย มันก็จะทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆรับความเสี่ยงได้นะครับ ในการที่จะติด hedging ตรงนี้เนี่ย เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่รอราคากลับ ถ้าเราไม่รอการกลับตัวของราคาก่อนนะครับ แล้วราคาเขา เกิดเข้าไหลไปติด hedging เลย ถ้าเพื่อนๆรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ก็ไม่เป็นไร เพื่อนๆก็อยากเข้าออเดอร์เลยก็เข้าได้นะครับ แต่ต้องคำนวณ เอ็ม เอ็ม ให้ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับแผนหน้างานของเราแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะย้ำก็คือผมอยากให้ รอดูการกลับตัวของราคาด้วยนะครับ เราถึงจะพิจารณาออกออเดอร์ sell นะครับผม เพื่อความมั่นใจนะครับในการ เทรดของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแผนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็โอเคเดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะทำเส้นคาดการไว้นะครับ เป็นเส้นสีฟ้าใน time frame หนึ่งชั่วโมงว่าการสวิงของราคาเขาจะไปในทิศทางไหนนะครับ ในสัปดาห์หน้านะฮะ ก็โอเคนะ เส้นคาดการณ์ของราคาก็จะทำไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามา อัปเดตกันว่า เขาจะวิ่งไปในทิศทางไหนนะครับสำหรับ EURCHF นะครับ ส่วนเป้า ที พี ก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ แนวแนวรับด้านล่างนี้นะฮะ แนวรับเดิมตรงนี้นะฮะ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ